กูนี่คืออะไร ท่านรู้จักหรือไม่ ถ้าท่านไม่รู้จักก็หมายความว่าเป็นอัตตาอัตตาที่ท่านยังไม่รู้จัก อาตมาเอาเรื่องนี้มาพูดก็หมายความว่าอย่างนี้ แต่จะพูดให้ชัดต่อไปถึงว่ามันมีเรื่องนี้แหละเพราะมันมีเรื่องนี้แหละมันจึงมีปัญหา ยังมีปัญหา ทำความยุ่งยากลำบาก มันก็เกิดความรู้สึกที่โง่เขลาเป็นความรักบ้างเป็นความโกรธบ้างเป็นความเกลียดบ้างเป็นความกลัวบ้าง เป็นความตื่นเต้นตื่นเต้นใจร้าวใจบ้าง วิตกกังวลไปข้างหน้าบ้างอะไรอาวรณ์ไปข้างหลังบ้างอิจฉาริษยาบ้าง กูของกูตัวกูกับตัวกูมันอิจฉา ความหวงความหึงในที่สุด มันก็เพราะมีตัวกู ถ้าไม่มีความรู้สึกว่าตัวกูมันไม่เกิดอะไรเลยมันไม่เกิดอะไรเลย เช่นความรักอ่ะถ้าไม่มีความหมายตัวกูมันก็ไม่เป็นความรัก เป็นเพียงความรู้สึกของระบบจิตชนิดหนึ่ง ความโกรธความเกลียดความกลัวความอะไรก็เหมือนกันเพราะมันมีตัวกูเข้าไปปน มันก็มีความหมายขึ้นมา เป็นความโกรธเป็นความเกลียดเป็นความโกรธเป็นเออแล้วแต่มันเรื่องที่มันจะเป็นอย่างไรนี่ ถ้ามันหยุดอยู่เพียงแค่ความรู้สึกทางระบบประสาทไม่มีตัวกูแล้วมันก็ไม่มีเรื่องละ มันจะทะเลาะวิวาทกันได้อย่างไรถ้ามันไม่มีตัวกู ฝ่ายนั่นตัวกูฝ่ายนี้ขึ้นมามันก็ทะเลาะกันไม่ได้ หรือแม้แต่จะรักกันมันก็รักกันไม่ได้ถ้ามันไม่มีตัวกูขึ้นมาแล้วมีตัวกูอีกฝ่ายหนึ่งสำหรับจะ ให้เกิดกิริยาอย่างนั้น มันจึงมีตัวกู เป็นต้นเหตุแห่งปัญหา ถ้าไม่มีตัวกูมันจะไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของกูของกู นี่มันเป็นเงาตามตัว ถ้ามันมีตัวกูตัวกูเป็นความรู้สึกขึ้นมาแล้ว อะไรก็ตามถ้ามาเกี่ยวข้องกับกู เข้ามาเกี่ยวข้องกับกูเท่านั้นมันก็เป็นของกู ในแง่บวกก็เป็นที่รักเป็นคนรักของกู ในแง่ลบก็เป็นศัตรูเป็นข้าศึกของกู หรือว่า แม่ เป็นที่รัก ก็แม่ของกู หรือว่าความอร่อยเกิดขึ้น ก็กินนม มันก็เป็นความอร่อยอร่อยของกูอร่อยของกู อะไรเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวกูมันก็กลายเป็นของกูหมดทุกอย่างทุกอย่าง แล้วมันเป็นเรื่องที่ว่า รู้สึกเอาเอง ด้วยอำนาจของอวิชชา ตามธรรมชาติมันไม่ได้สร้างมา ไม่ได้สร้างมาสำหรับให้ยุ่งยากลำบากอย่างนี้ แต่อวิชชาความโง่มันเข้ามา แสดงบทบาทมันจึงเป็นความยุ่งยากลำบากขึ้นมา แล้วมันก็เกิดได้เอง ความรู้สึกนี้เกิดได้เองอย่างที่เรียกว่าสัญชาตญาณสัญชาตญาณช่วยจำคำนี้ไว้ดีๆมันเป็นเรื่องที่บ้าหลังที่สุด และเป็นเรื่องที่สร้างปัญหามากที่สุดมันจะเกิดของมันได้เอง ฉันรู้สึกได้เองว่าแม่ของกูก็รักแม่ ไอ้ลูก รักลูกก็ลูกของกูรู้สึกได้โดยสัญชาตญาณ แม่หมาลูกหมารักเป็น มันไม่ต้องคนหรอก มันความรู้สึกของระบบประสาทมันเกิดตามสัญชาตญาณมันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ก็เลยมีการผูกพันกันนะพ่อแม่ลูกพี่ป้าน้าอาอะไรก็ผูกพันกันเป็นของกูของกูของกู มีตัวกูยืนอยู่เป็นประธานแล้วก็มีตัวกูตัวกูแวดล้อมเข้ามาบ้านของกูเรือนของกู บางทีมันกล้าคิดว่าโลกของกูมี นี่ถ้ามันโง่หนักขึ้นไปอีก ถ้ามันไม่ได้ยึดถือมันก็ไม่มีความหมาย มีความยึดถือนั่นน่ะเป็นเรื่อง ไม่จริงมันไม่จริงคือว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างนั้น แล้วมันก็รู้สึกว่าอย่างนั้น เช่นความอร่อยที่ลิ้นมันก็อร่อยของกู ใช่ว่าลูกเพราะว่าเราได้เลี้ยงดูมา สัมผัสมาก็ความรักเป็นลูกของกู ถ้ามันถูกปลอมสมมติว่าไอ้ลูกมันถูกสับเปลี่ยนมันปลอมจะไม่ใช่ลูกของตัวแล้วแต่เขามาใส่ไว้นี่ วันที่เกิดที่โรงพยาบาลว่าของแกของแกมันก็รักรักร้อยเปอร์เซ็นต์รักมันก็ลูกของมันเหมือนกันนะ <coughs> ถ้าลูกของมันถูกฆ่าตาย ก็เป็นทุกข์เหลือประมาณ แต่แม้ว่าลูกปลอมลูกที่ปลอมไม่ใช่ลูกของมันมาถูกฆ่าตายก็ละก็เป็นทุกข์เหมือนกันนะเท่ากันนะ ที่ว่าถ้าเป็นลูกจริงๆของมันมันไม่รู้ มันก็ไม่เป็นทุกข์เลย เมื่อลูกไอ้ตัวจริงของจริงมาถูกฆ่ามันไม่รู้สึกเลยไอ้ลูกปลอมแต่มันเข้าใจว่าลูกจริงของมันก็เป็นทุกข์นะนี่มันความจริงมัน มันอยู่ที่ไหนเรามันอยู่ที่ความยึดถือ ที่เกิดขึ้นมาเฉพาะเรื่องเฉพาะเรื่องเป็นตัวกูเป็นของกู เพราะมีตัวกูจึงมีของกู ของกูมันก็มีเป็นเงาตามตัวกูไป อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวกูสักนิดก็กลายเป็นของกูหมดทั้งในแง่ดีและแง่ร้ายนะ จึงมี มิตรสหายของกูผู้รักของกูผู้เกลียดของกูศัตรูของกู และปัญหากี่มากน้อยฮะ ค่อยลองคิดดู อัตตาตัวกูนี่ เป็นยังไง น่ารักหรือน่าเกลียดน่าทนุถนอมหรือว่าน่าจะทำลายเสีย ตามหลักธรรมะนะถ้ามันหมดในความรู้สึกว่าตัวกูตัวกูแบบนี้มันเป็นพระอรหันต์นู่น ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย หมดความรู้สึกว่าตัวกูตามสัญชาตญาณเหล่านี้แล้ว เป็นพระอรหันต์ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะความทุกข์ทั้งปวงมันเกิดมาจากไอ้ตัวกูตัวกูที่ยึดถือที่ยึดถือ เป็นตัวกูในสิ่งใดก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น มีตัวกูในสิ่งใด สิ่งนั้นแหละมันกัดเอา มีตัวกูในสิ่งใดมันก็เป็นทาสของสิ่งนั้น ตัวกูในหมาก็เป็นทาสหมา ตัวกูในแมวก็เป็นทาสแมวดูเอาเองก็แล้วกัน ไปมีตัวกูในสิ่งใดก็ตกเป็นทาสของสิ่งนั้น หรือจะดูในแง่ร้ายก็มันสิ่งนั้นแหละมันจะกัดเอา ถ้าไปรักมันก็กัดเอาอย่างรักไปเกลียดมันก็กัดเอาอย่างเกลียดกลัวมันก็กัดเอาอย่างกลัว ไปยึดมั่นในสิ่งใดว่าเป็นตัวกูในความหมายไหนอันนั้นแหละมันกัด มันก็ตัวกูน่ะกัดในความโง่ของตัวมันน่ะกัด ชีวิตที่โง่แล้วมันกัดตัวเอง ถ้าเข้าใจข้อนี้จะดีมากว่าชีวิตที่โง่ที่หลงที่มีอวิชชาเหลือประมาณนั่นแหละมันกัดตัวเอง ถ้ารู้จักเสียเอามันก็ไม่มีตัวกูมันก็ไม่กัด ถ้าใครยังถูก กัดอยู่ก็รู้เถอะว่ามันมีตัวกูที่ท่านไม่รู้จัก